มหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศปักกิ่งเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยด้านภาษาเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนเลยนะวันนี้ก็เลยจะถือโอกาสพาทุกคนมาทัวร์นะครับเดี๋ยววันนี้น้องๆเขาจะพาทัวร์นะครับผมก็รบกวนด้วยนะครับวันนี้
ได้เลยครับสะดวกมากครับอ่างั้นผมถามพี่นะทำไมถึงเขาถึงสอนหนึ่งร้อยหนึ่งภาษา
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปหาภาษาไทยกันนะครับโอเคพี่เจอภาษาลาวอันนึง
ก่อนหน้านี้เขาเคยให้เด็กข้ามทางม้าลายก็เลยเกิดอุบัติเหตุ
หลายอย่างก็ขอไม่พูดแล้วกันนะครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนิดนึงนะ
ใช่ครับ
ฮะ
มีทุกภาษาเหมือนกันนะคะเนี่ย
อะไรนะสวัสดีครับ
อ่า
นี่เขาจะมีห้องแปลภาษาเลยนะครับเหมือนแปลแบบในงานประชุม ยู เอ็น เอเปก อะไรอย่างเงี้ยการแปลภาษาในที่ประชุมระดับโลกแบบนี้เขาจะเป็นการแปลแบบแปลพร้อมนะสวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Just Pai Tiew ก็แค่ไปเที่ยวนะครับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมกำลังจะพาทุกคนเนี่ยไปทัวร์มหาวิทยาลัยด้านภาษาที่มีชื่อเสียงของประเทศจีนแห่งหนึ่งครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดพูดถึงมหาวิทยาลัยด้านภาษาเนี่ยก็ต้องคิดถึงมหาวิทยาลัยนี้เลยนะตอนนี้ผมก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศปักกิ่งนะครับผมซึ่งมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศปักกิ่งเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยด้านภาษาเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจีนเลยนะวันนี้ก็เลยจะถือโอกาสพาทุกคนมาทัวร์นะครับผมอากาศดีด้วยนะครับวันนี้วันนี้เนี่ยผมมีน้องคนไทยนะครับผมที่ไปเจออยู่ที่สถานทูตเมื่อวันลอยกระทงเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยพามาทัวร์นะครับผมเดี๋ยวพาไปรู้จักนะเดี๋ยววันนี้น้องเขาจะพาทัวร์ทั้งวันเลยนะครับผม
เราริโนเซีย
สวัสดีค่ะชื่อน้องปันนะคะ
ครับ
ปีนี้เรียนปโทค่ะที่นี่
น้องน้อง
เรียนปโทเรียนสาขาอะไรครับ
ใช่คณะฮันเจียว
ฮั่นเจียว
ใช่
ฮั่นเจียวคือภาษาไทยว่าอะไรครับ
เออการสอนภาษาจีนสำหรับชาวต่างชาติค่ะ
โอเคครับ
เอ่อสวัสดีครับผมชื่อขุนนะครับตอนนี้ก็อยู่ปีหนึ่งเหมือนกันอยู่ในสาขาข้านเจี้ยวเหมือนกันครับ
อ่ะ
เอ่อสวัสดีค่ะ ชื่อวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็อยู่ปีหนึ่งฮั่นเจียวเหมือนกันค่ะ
ฮั่นเจียวเหมือนกันโอเค
สวัสดีค่ะ น้องต้นข้าวค่ะ ก็อยู่
นะ
ปีหนึ่งค่ะสาขาฮันเจียวเหมือนกัน
เฮ้ย น้องหมดเลย
ปันนี่อยู่ปโทปีสองใช่ไหมปีหนึ่ง
ปีหนึ่งค่ะเพิ่งเข้ามาปีนี้
ปีหนึ่งใช่ไหมก็คือปตรีปโทเรียนที่นี่เลย
ใช่ปอตรีอ่ะปันเข้ามาเรียนปีสองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ด
แล้วก็ไปจบออนไลน์ปีสี่อยู่ที่ไทย แล้วก็ทำงานสองปีแล้วก็มาเพิ่งมาต่อปีนี้ปีแรก
อ๋อ อ๋อก็คือทำงานช่วงโควิด
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับเดี๋ยววันนี้น้องๆเขาจะพาทัวร์นะครับผมก็รบกวนด้วยนะครับวันนี้
ใช่
ได้เลยครับสะดวกมากครับ
โอเคครับ
นานๆทีมีคนมาเที่ยวไปไหว้
โอเคครับ ครับ
ใช่
นานๆทีเหรอ
ไม่มีไม่ใช่มีคนมาเที่ยวเยอะค่ะ
ไม่เคยมีแบบ ต้าเดินมาเที่ยวไปว่าขนาดนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้าเหริน <laughs> ต้าเหรินนี่หมายถึงแก่ใช่ไหม
ไม่ไม่หมายถึงแบบพี่เลยครับ
อ๋อโอเค
ไม่แบบว่าคนดังคน
อ๋อ
เออ
ใหญ่คนโต
คนดัง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคน
ได้
ยูทูบเบอร์แห่งนครปักกิ่งขนาดนี้
อันนี้เอาดีเวอร์แล้วเดี๋ยวคนดูเขาเกลียดพี่
โอ้ไม่ไม่ไม่พี่ทุกคนแบบ
ตอนแรกพี่ก็ไปดูข้อมูลมาก่อนเหมือนกัน ว่าที่มหาวิทยาลัยนี้เขาเปิดเอ่อสาขาเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศอะกี่ภาษา
อืมใช่ใช่
หนึ่งร้อยหนึ่งใช่ไหม
อ่างั้นผมถามพี่นะทำไมถึงเขาถึงสอนหนึ่งร้อยหนึ่งภาษา
ถามพี่อย่างนี้พี่ก็
อ่ามันเกี่ยวกับว่าเกี่ยวปู่ก็คือ
อืม
เขาที่นี่จะแบบเป็นการยังไงอะพี่โอ้ <laughs> พี่ผมตื่นเต้นเดี๋ยว
อ่ะยังไงทำไมถึงหนึ่งร้อยหนึ่งภาษาอ่ะ
คือ เพราะว่ากระทรวงการต่างประเทศจีนต้องการคนที่มีความสามารถหรือเหลินชัยในหนึ่งร้อยหนึ่งภาษานี้เพื่อเข้าในกระทรวงนั่นเอง
อ่ะเดินเดินเดินฉายว่าคนที่มีแบบว่าพรสวรรค์แบบว่าคนเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งร้อยหนึ่งภาษานี้จะอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศจีนหมดเลย
อ่า
ทำให้ที่นี่อ่ะมันมีความพิเศษตรงที่ว่าในทุกสาขาในทุกภาษาจะมีโควต้ามาจากกระทรวงการต่างประเทศจีนนั่นเอง
อ๋อและหนึ่งในนั้นก็คือมีภาษาไทยด้วย
ใช่ครับ มีภาษาไทยด้วย
เดี๋ยววันนี้เนี่ยมีโอกาสเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยพาไปคุยกับนักศึกษาจีนเอกภาษาไทยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่านักศึกษาจีนเอกไทยจากมหาวิทยาลัยด้านภาษาอันดับหนึ่งของประเทศจีนเนี่ยเขาจะมีทักษะการสื่อสารภาษาไทยเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันด้วย
ได้ครับ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเฮ้ยอันนี้ห้องสมุดใช่ไหมครับ
รอดูเลยครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อ่างั้นผมมี mission ให้พี่ทำคือหาภาษาไทยที่อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
เขียนสลับเป็นภาษาต่าง
ใช่มีภาษา
อ๋ออันนี้เพิ่งสังเกตนะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปหาภาษาไทยกันนะครับก็คือตรงกำแพงห้องสมุดเนี่ยเขาจะมีสลักเอ่อเป็นภาษาต่างประเทศต่างๆนะก็คือเป็นภาษาหนึ่งในหนึ่งร้อยหนึ่งภาษาใช่ป่ะอ๋อโอเคโอเคพี่เจอภาษาลาวอันนึง
ผมก็ ใช่ครับ ภาษา อ่าภาษาลาว
เขียนว่าเขียนว่าห้องสมุด
ใช่ครับ
อ่าตรงนั้นภาษาลาวนะ
ภาษาไทยก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกล
อ๋อนี่ไงเจอละหอหอสมุด
อ่า ใช่ครับทุกคน
อ่าทุกคนเห็นไหมครับ
หอสมุด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูนะล่ามของเอ่อพวกแบบว่านักการเมืองแบบในพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยหลายคนก็จบจากมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศปักกิ่งเหมือนกันใช่ป่ะ
อืมใช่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  ใช่ใช่ครับแล้วก็อีกอย่าง
อ๋อทุกคนเลยใช่ป่ะ
ที่อยากนำเสนอก็คือข้างบนจะเป็นแลบภาภาษาเป็นเป็นกล่องล่ามที่เขาจะให้เด็กกอฟานจะได้เรียนซึ่ง
อืม
ยู เอ็น มาเป็นผู้สร้างเลยครับใช่
อ๋อ ยู เอ็นมาเป็นผู้สร้างด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับมาเป็น
อ๋ออ๋อเพราะว่าเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกถาวร
ที่โรงเรียน
ยู เอ็น ด้วยนะครับผมหนึ่งในห้านะใช่
ใช่ครับ แล้วภาษาจีนก็เป็นภาษาที่แบบ
ใช่ภาษายูเอ็น
น่าจะใช่ภาษายูเอ็นหนึ่งในหกใช่
อ่าภาษายู เอ็นด้วยใช่ใช่ อ๋อนี่ความรู้แน่นมากนะครับมาอยู่กี่เดือนแล้วนะ
มาอยู่สองเดือนกว่าอยู่ครับ
มาอยู่สองเดือนนะครับเดี๋ยววันนี้น้องน้องๆจะพาไปดูพิพิธภัณฑ์ของมอเอ่อเป่ยว่ายกันนะครับผม
ใช่
เดี๋ยวระหว่างเดินไปเดี๋ยวถามเอ่อน้องๆดีกว่าว่าทำไมถึงมาเรียนที่มหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศปักกิ่งนะครับ
ๆพอดีว่าที่บ้านปันอะเขาเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนอยู่แล้วด้วยใช่แล้วก็เออป้าปันเขาก็เป็นคนแบบช่วยยื่นทุนยื่นอะไรแล้วก็แบบว่าเขาก็มีเพื่อนเป็นเอ่อครูแบบในในมอที่จีนอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำว่าเปิดวายดีที่สุดในแบบสี่อันดับที่ที่มีตัวเลือกมาใช่
อ่าเป็นโรงเรียนสมัยจีน อ๋อ โอเค
แต่ตอนนั้นอะปันตัวปันเองอะยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลอะไรเลยเพราะว่า มันข้อมูลเป่ยว่ายน้อยมากๆเลยค่ะสำหรับในประเทศไทยคือมันไม่มีเลยปีแบบสองพันสิบเจ็ด
อืมๆอ่าใช่ใช่จริงจริง พี่ก็เคยหาเหมือนกัน
ตอนนั้นอะไม่มีเลย
อ่า อ่าใช่ใช่
เขาบอกอันนี้ดีปันก็อ่ะโอเคมาอันนี้
อ๋อแล้วก็ได้
ก็เลย อันนี้
ได้ทุนตั้งแต่ปตรีปโทเลยโอ้โหสุดยอดครับโอเคต่อไปน้องอ่าคนข้างพี่ด้วยกันน้องวุ้นเส้นนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็หนูดูคลิปพี่ปัน ไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อนี่ก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันใช่ป่ะ
เฮ้ยเรียกยูทูบเบอร์นะ
เฮ้ย เดี๋ยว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 
เขามีอยู่สองสามคลิปครับ
จริงๆค่ะ
ผมก็ดูซ้ำอยู่ตอนนั้น
อะไรเหรอ
ใช่
大家好，我是班班สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา
เออหนูอยากอยู่เมืองที่มันแบบสะดวกสบายมีทุกอย่างอะไรเงี้ย
โอเค ก็คือปักกิ่งสะดวกสบาย
ใช่ปักกิ่งก็คือตอบโจทย์แล้วก็เข้าไปค้นใน YouTube ก็เจอคลิปพี่ปันก็แนะนำอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็เอ้ยก็สวยนี่
อา เฮ้ย หมายถึงพี่ปัน
ถึงคนแนะนำหรือ
หมายถึงมหาลัย
อ๋อโอเค
ก็สวยแล้วก็ชอบห้องสมุดด้วยตรงใช่
อ๋อครับ แล้วเป็นอย่างที่คิดไหมพอมาอยู่ปักกิ่งสะดวกสบายอย่างที่แบบว่าเราคิดตั้งแต่แรกเปล่า
ก็จริงค่ะจริงคือเรารู้สึกว่ามันมันสะดวกสบายมากๆกว่าที่ไทยคือสามารถแบบไปไหนก็ไปได้ด้วยตัวเองเลยแบบตี้ทีอะไรเงี้ย
อา อ๋อ โอเค อ๋อ อ๋อ
เออคมนาคมเขาดี
โอเค
ใช่
โอเคครับอาน้องข้าว
ค่ะ ก็เลือกปักกิ่งเลย เพราะว่ามันจะได้ 普通话 ค่ะ ใช่ เพราะว่าสำเนียงจะได้แบบ
อาก็คือแบบว่ามาตรฐานที่สุด
ใช่แล้วก็คือหลัก
โอเค
ๆ อีกอย่างหนึ่ง ก็คืออยากเห็นหิมะค่ะ อยากแบบมีฟีลแบบอากาศหนาว อยู่ในอากาศหนาวบ้าง แล้วก็แบบ
อ๋อแต่อยู่เมืองอื่นก็มาเที่ยวได้นะเห็นหิมะได้เหมือนกันฮะ
อยาก <chuckles> อยากเล่นหิมะ
อ๋อ อ๋ออยากได้หิมะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
ใกล้แล้วแหละอา
北外ก็รู้สึกว่าเขาเป็นมหาลัยที่เด่นเรื่องภาษา
อาใช่
แบบอยู่ใน อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้หลายวัฒนธรรมด้วย เพราะว่าอยู่ในห้องหนูค่ะ ก็มีทั้งแบบเพื่อนเกาหลี ญี่ปุ่น เพื่อนทางแอฟริกา
อืม ครับ
คือมีหลายประเทศมากเลยค่ะ ก็ได้แบบรับรู้วัฒนธรรมต่างประเทศด้วย
อ๋อน้องขุนล่ะ
อ่าสำหรับผมผมเลือกที่นี่ตอนนั้นผมก็ถามครูที่โรงเรียนครับว่าผมอยากเรียนภาษาจีนและอยู่ในเอ่อสภาพแวดล้อมที่มีภาษาอังกฤษด้วย
อา
ทำให้ผมต้องเลือกที่นี่เพราะว่ามีหลายภาษามากอยู่แห่น
อาเดี๋ยวนี้ก่อน
อยู่แยนหวนจิ้งมันดีมากๆครับที่นี่อีกอย่างมีเอกภาษาไทยด้วยทำให้ผมรู้สึกว่าการที่ได้รู้จักกับคนจีนที่เขาเรียนภาษาไทยมันมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งมากกว่าหลายมหาลัยที่เขาไม่มีอะครับ
อ๋อ อ๋อก็คือหมายถึงว่าเราจะได้แบบ
คือตรงนี้เป็นจุดเด่นของเปว่าย
make friend แล้วก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนกันด้วย
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่า
เราสอนจีนเขาเอ้ยเราสอนไทยเขาเขาสอนจีนเราอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วเหมือนมีบางอาทิตย์อะครับมีคนจีนเขามีแบบต้องทำเป้าเก้าหรือว่ารายงานอะไรอย่างงี้ต้องเขาจะมาถามเกี่ยวกับเรื่องการเมืองของประเทศไทยหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องกุมารทองอะไรอย่างงี้เขาเรียนลึกมากๆครับที่ไปไหว้
เออ โอ้โห อ๋ออ๋อเขาเรียนลึกมาขนาดนี้เลย
ใช่ครับ
โอเค
อันนี้เขาเซี่ยวชื่นหรือว่าคำขวัญของโรงเรียนเราก็นั่นเองนะครับก็คือ
อ๋อ
博学笃行兼容并蓄
อ่า
อืมประมาณนั้นครับ
อ่าแปลเป็นไทยว่าอะไรครับ
แปลเป็นไทย <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> อ่ะถามคนนี้
อ่ะคนอยู่นานสุด
เด็กมอโท ไม่หกปีก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เอาอะไรวะเนี่ยอ๋อโอเค โอเค
แปลกแปลก
อ๋อแปลได้อ่ะ
ไม่ไม่ค่ะ
โอเค
หกหกปียังไม่ได้ปีหนึ่งว่ะไม่รู้อะไรเลย
อ๋อ โอเคตอนนี้เรากำลังจะข้ามไปอีกวิทยาเขตหนึ่งของมภาษาต่างประเทศปักกิ่งกันนะครับผมต้องเดินลอดถนนไปนะ
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้เขาเคยให้เด็กข้ามทางม้าลาย แล้วก็เคยมีเด็กมาเลคนหนึ่ง
อ๋อ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็รู้สึกว่าขาหักอะไรสักอย่างครับ
อ๋อ อุ้ย
ทำให้ที่ไปว่าก็เลยต้องสร้างเป็นตีเซียทงเต้าหรือว่าทางลอดใต้ดินนั่นเอง
อ๋อ
ซึ่งจุดเด่นของทางลอดใต้ดินที่ไปไหว้คือ จะมีเขียนเมืองหลวงต่างๆ ของประเทศต่างๆ ซึ่งมีแบงคอกหรือว่ากรุงเทพของเราด้วยเดี๋ยวพาพี่ไปดู
โอเคเดี๋ยว
อยากให้พี่หาประเทศไทย
อ่ะ หาประเทศไทย
หากรุงเทพของเราครับทุกคน
อันนี้มาทำอะไรกันแน่วะเนี่ย หากรุงเทพใช่ป่ะ
เด็กไปไหว้สร้าง vision ให้กับพี่เค้กครับทุกคน
เอ่อมีโอ๊กแลนด์โอ๊กแลนด์มันไม่ใช่เมืองหลวงนี่มันเป็นมันเวลลิงตันไม่เหรอ
อืมอืมใช่เมืองสำคัญสำคัญมีมีเซี่ยงไฮ้ด้วยครับอ่า
อ๋อมันสำคัญอ๋อโอเค เซี่ยงไฮ้
แต่มีกรุงเทพของเราเหมือนกัน
อ๋อ
ให้พี่หาเลยว่าจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือขวา
โซซิตี้ เป็นกลายเป็นวาไรตี้ไปแล้ว
ใกล้ใกล้ถึงแล้วครับทุกคน
ไว้พี่เล่น mission บ้างดีกว่าปะอ่ะพี่ถามว่าเมืองแต่ละเมืองอ่ะเป็นของประเทศอะไรดีกว่า
โอ้โยฮันเนสเบิร์ก
โจ โจฮันเนสเบิร์กของประเทศอะไร
เซาท์แอฟริกาเลยครับ
แอฟริกาอ่า
อ่า
อ่า
บัวโนสไอเรสอาร์เจนตินา
โอเคโทโทรอนโต
โตรอนโตแคนาดาอ่า
หาก่อนสต็อกโฮล์ม
สต็อกโฮล์ม
อ่า
สต็อกโฮล์มเอ่อสวีเดน
อ๋อ
อ่า
โอเคไม่เล่นแล้วครับ
อ่าพี่หาเมืองกรุงเทพก่อนครับ
ได้ไงกรุงเทพ
กรุงเทพอยู่ตรงนี้นั่นเอง
อ่าได้ไงกรุงเทพอ๋อหลายคนที่แบบงงนะเป่ยว่ายคืออะไรสำหรับคนที่ไม่ได้ภาษาจีนนะเดี๋ยวให้น้องอธิบายอ่ะเดี๋ยวให้ใครดีอ่ะใครที่ไม่ค่อยพูดเมื่อกี้วุ้นเส้นดีกว่าอ่ะ
คะ
ทำไมเขาต้องเรียกว่าเป่ยว่ายด้วย
ก็มันย่อมาจาก北京外国语大学ก็คือมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศมันก็เลยย่อมาเป็นเป่ยวายแค่นั้น
อ๋อคำว่าต้าเฉวยแปลว่าอะไรครับ
มหาวิทยาลัย
อ๋อก็เลยเรียกสั้นๆว่าเป่ยว่าย
ใช
โอ่เคน่าจะเป็นประตูที่สวยที่สุดในมอเลยใช่ปะ
ใช่ครับประตูแบบต้าเหมือนที่สวยที่สุดแล้ว
ฮะ
ประตูอื่นไม่สวยเหรอสวยไหมตัวนี้
ไม่ไม่
มันเป็นประตูที่ใหญ่ที่สุดและสวยที่สุด
ไม่มันมันสวยหมดแต่ว่าอันนี้คือสวยที่สุดไง
ใช่ครับ ซึ่งวิทยาเขตนี้เขาจะมีคนนอกเข้าไปได้ตลอดเวลาเลย ไม่ต้องไม่ต้องจองก่อนล่วงหน้า
เอาไม่ต้องจองก่อนเข้าไปได้เลยโอเคครับเข้ามาแล้วดูแบบว่าสถาปัตยกรรมต่างๆดูใหม่หมดเลยเนาะ
ใช่ครับ เยอะมาก ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยแหละค่ะที่เพิ่งสร้างตอนที่โควิด
มันจะมีความเป็น
เพิ่งสร้างตอนโควิดใช่ป่ะก็คือปีสองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบประมาณนี้ใช่ป่ะ
ใช่ ตอนที่มันอยู่อ่ะปีสิบเจ็ดสิบแปดตรงเนี้ยเป็นไซต์ก่อสร้างมันก็อยู่
อ๋อ
ได้ครับ
กับไซต์ก่อสร้าง
อ๋ออยู่ในก่อสร้างเลยโอเค
จริงเหรอ
โอเค น้องๆมี mission มาให้ทำอีกแล้วนะครับ
มา งั้นผมถามพี่เป่ยว่ายก่อก่อตั้งในปีไหน
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ถูกต้องครับโอเคครับเรา
โอเค เพิ่ง Google มาครับ <laughs> อ๋อนี่ไงจริงๆด้วยอะตรงนี้คือเขาจะไล่ไปตามปี
คือ
แล้วแต่ละปี
ใช่ครับ
ก็จะมีแบบว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นใช่ไหมอย่างเช่นอันนี้อะไรอะจงกัวเหรินหมิน
อืม
โอเค มันก็หลายอย่างที่พูดไม่ได้นะครับผม <laughs> ประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ
หลายอย่างก็ขอไม่พูดแล้วกันนะครับ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนิดนึงนะ
ใช่ครับทุกคนเพราะว่าที่นี่ก็
ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปผมปลิวนะ <laughs> เดี๋ยวจะปลิวออกจากประเทศจีนด้วย
<laughs>
<laughs>
หนูมี challenge ให้ค่ะ คือหาคำว่าสวัสดีค่ะ
อะไรอะไร หาคำว่าสวัสดีอีกนะ อ่า โอเค หลายๆจุดของมหาลัยก็จะมีแบบว่าเป็นภาษาต่างๆ
ใช่
ไว้หมดเลยใช่ป่ะ เจอภาษาลาวก่อนตลอดเลยอะสบายดีอะตอนเนี้ย นี่ อันนี้สบายดีภาษาลาวนะ ภาษาไทย อ่า อยู่ไหนวะ
ต้องยืนบนนั้นถึงจะเห็นครับ
ต้องยืนบนนั้นถึงจะเห็น อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
อ่ะ
อ๋อ นี่ไงสวัสดี
อ่าใช่ครับ
ถ้าพี่ชี้ภาษาไหนอะให้บอกว่าเป็นภาษาของประเทศอะไร
โอ้ยากละ
โอ้ยากละ
ยากอีกแล้ว
<laughs> เอาอันนี้แล้วกัน
รัสเซียไหมรัสเซียใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
เอ่อพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> โอ้โหใช่ครับ
อะปากกาปะ
มี
ของอะไร
ฮะ
ทุกภาษาเหมือนกันนะคะเนี่ย
อะปากกาปะอะปากกาปะ
อะไรนะ อาปากาป้าคืออะไรอ่ะ
ของอะไรอ่ะสักอย่างอะอะไรนะ
ฝั่งน่าจะแอฟริกาหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาพี่เค้กไปพิพิธภัณฑ์ภาษาโลกหรือว่าพิพิพิธภัณฑ์ภาษาต่างประเทศอันนี้ครับ
โอเคครับ อันนี้น้องก็พามาชมพิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยเป่ยว่ายนะ ผมขอเรียกว่าเป่ยว่ายแล้วกัน เพื่อความกระชับนะครับผม ก็ในมหาวิทยาลัยหลาย ๆ มหาวิทยาลัยในประเทศจีนเนี่ยเขาก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่แบบว่าบอกเล่าความเป็นมาประวัติของเอ่อมหาวิทยาลัยของตัวเองนะครับผมเนี่ยมีแบบว่าหูจินเทานะครับผม อดีตประธานาธิบดีเคยมาเยือนใช่ปะ
ใช่ครับ
เคยมาเยือนมาเคยทำโครงการนั้นโครงการนี้อยู่ที่นี่อะไรอย่างนี้ใช่ปะ
แล้ว อืม คือจุดเด่นของเบว่าคือมีความหลากหลายความแตกต่างทั้งด้านภาษาแล้วก็
อ๋อ
เด็กต่างชาติที่นี่ก็มาจากทั่วโลกเลยครับ
อ๋อ ก็คือเป็นเหตุผลที่ว่าตามกำแพงตามผนังอะมีแบบว่า
อืม ต้องมีภาษานั้นใช่ครับ
ภาษาแต่ละภาษา แล้วก็มีแบบอาจจะมีเป็นรูป
ใช่
ให้แบบว่าบ่งบอกถึงประเทศนั้นๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างอันนี้อูฐเนี่ยต้องนึกถึงอียิปต์ป่ะ
ใช่ครับอียิปต์นั่นเอง
อ่าโอเค
ฝั่งนั้นก็จะเป็นหอเอียงปิซ่า
อ๋อโอเค
อืมอิตาลีอะไรประมาณนี้
โคลอสเซียมนะครับ
ใช่ครับประมาณนี้นั่นเอง
โอ้โหโอเค ไม่เห็นมีวัดพระแก้วเลย
โอ้โหรถ
<laughs> เขาคงจะวาดลำบากอะเนาะ
ใช่ครับว่าลำบากเพราะว่ามันวิจิตรเกิน
<laughs> อ่า
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ
อันนี้เป็นหอคอยอะไรครับ
อ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ไม่ไม่ใช่
<laughs> พี่เค้กรู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดออกนะ
ครับ
ตัดออกมาออกอากาศ เราเล่นเราเล่น
ไม่ไม่ไม่
โอเค โอเคครับนี่ก็จะเป็นคำนำนะเฉียนเหยียนนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้น้องขุนเนี่ยอ่านแล้วก็แปลให้ทุกคนฟังนะครับผม
เออผมอาจจะบางคำอาจจะอ่านไม่ออกนะครับเพราะว่ายังอยู่ปีหนึ่งอยู่ก็คือ北外人将永远自强不息
นี่จะอ่านจริงๆนะเนี่ย
อ๋อ
พี่ล้อเล่นเฉยๆ
อ๋อ
เอาเอาแปลแปลแค่ประโยคเดียวเมื่อกี้เมื่อกี้ที่น้องขุนอ่านนะ
อ่าเป่ยว่ายเหรินก็คือเป็นวัยรุ่นหรือว่าชาวเป่ยว่ายนั่นเองหยงหยวนก็คือแปลว่า
อ่า อ่า
forever หรือว่าตลอดไป
อ่า
จื้อเฉียงแปลว่าอะไรพี่
จื่อเจียงผู้ซีคือมันเป็นสำนวนสำนวนเดียวกันแปลว่าแบบว่าไม่ยอมแพ้ไม่ท้อถอยอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าแปลว่าอะไรครับ ใช่ อืม
โอเค
ประมาณนั้นเลย
โอเคครับประมาณนี้ครับเท่านี้แล้วกันเนาะ
ใช่ครับวันนี้
หลายคนที่สงสัยว่าน้องๆผู้หญิงสามคนไปไหนเนี่ยก็คือเอ่อพอดีเมื่อกี้ไปเจอเพื่อนข้างหน้าใช่ไหมก็เลยยืนคุยกับเพื่อนนะก็เลยมีมีน้องขุนพาผมมาก่อนนะครับ
ใช่ครับ เป็น อืม
เนี่ยถ้าเรามาอยู่ในมหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศปักกิ่งหรือว่าเป่ยว่ายเนี่ย เดินไปทางไหนมุมไหนของตึกหลายๆจุดเนี่ยก็จะมี ภาษาแบบว่าเป็นคำทักทายของแต่ละประเทศนะครับผมอยู่ทั่วมอเลยนะครับผมอย่างที่น้องขุนบอกเมื่อกี้นะครับผมเพื่อแบบว่าแสดงถึงความหลากหลายของมหาวิทยาลัยนะ อยู่ที่นี่เขามีพิพิธภัณฑ์ภาษาโลกเลยนะก็จุดเด่นของที่นี่คืออะไรครับ
ใช่ครับที่ คือมีภาษาแล้วก็มี ภาษาแล้วก็เฮ้ยพี่
ไม่เป็นไร มีภาษา
จะศึกษาเกี่ยวกับพวกทางภาษาศาสตร์ว่าจะเป็นตระกูลภาษาต่างๆรวมถึงอีกอย่างยังมีจุดเด่นคือมีลูกโลกลูกโลกที่จะเขียนภาษาทุกภาษาไว้ตรงนั้นแล้วก็เราสามารถพูดไปได้
อ่า อ๋อ สวัสดีอากด
อ่ากดแล้วก็พูดใส่ไมค์ตรงนี้ครับ
พูดได้เลยใช่ป่ะ อ่าสวัสดี สวัสดีครับ
อ่าพี่เกมไม่ใช่คนไทยครับ
เดี๋ยวสวัสดี
อ่า
อ่าอ๋อ
รู้
อ๋อมันจะขึ้นแบบนั้นใช่ป่ะโคนิจิวะ
อ่า
อ๋อ
ว่าไป
พี่เค้กเป็นคนญี่ปุ่นครับ
อ่ะเรากลับมาลองนี้
เฉลย มีอะไรบ้าง
เอาเอาภาษา
สเปนสเปนเอาสเปน
เอาสเปนเนี่ย
โฮล่าเหรอใช่ไหมโฮล่า
星球会有什么变化吧？
โฮล่า เอ้า
มันต้องโอล่ะ
โอล่า
안녕하세요
เรามาดูกันครับว่าคนอีสานจะเป็นคนเกาหลีได้ไหม
โอ้
คนเกาหลี
เราเป็นคนเกาหลีค่ะทุกคน
เกาหลีไหม
บองชู บองอ้าว โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองภาษาอิตาลี ใช่ใช่
อันนี้ก็มีอาจารย์คนไทยด้วยนะครับอาจารย์เกื้อพันธ์นะครับผม
ใช่ครับ
คือเป็นอาจารย์ที่อาวุโสที่สุดในปักกิ่งเลยก็ว่าได้
อืม ที่เป็นใช่ครับแกเป็นคนที่สอนภาษาไทยที่นี่ประมาณยี่สิบปีถึงสามสิบปีก็คืออายุเจ็ดสิบก็คือยังสอนภาษาไทยให้กับชาวจีนอยู่
อืมก็คือสอนที่มหาวิทยาลัย
ภาษาประเทศปักกิ่งใช่
ภาษาต่างประเทศปักกิ่ง แล้วก็ท่านได้เสียไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
ใช่ครับ
โอเคครับ
ซึ่งท่านก็ได้รับรางวัล
อืม
มิตรภาพของรัฐบาลจีนด้วย
อ๋อโอเค นี่นะครับ อันนี้เขาจะมีห้องแปลภาษาเลยนะครับ เหมือนแปลแบบในงานประชุม ยู เอ็น เอเปก อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเขาจะเป็นตู้แบบนี้นะ เห็นปะ แล้วล่ามก็จะมานั่งตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งปกติการแปลภาษาในที่ประชุมระดับโลกแบบนี้เขาจะเป็นการแปลแบบแปลพร้อมนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบว่าพูดจบประโยคแล้วแปล ก็คือแบบว่าเอ่อผู้พูดพูดปั๊บแล้วก็แปลแปลแบบตามนั้นเลยอ่ะใช่ไหม
จะอยู่ในกล่อง เขาเรียกว่าถงเชิงฉวนอี้
อ่าเดี๋ยวผมจะทดสอบให้น้องขุนนะแปลที่ผมพูดนะ
โอ้ยพี่ผมไม่ได้
อ่าลองลองทดสอบดูนะ
อ่ะอันนี้ก็ต้องเลือกก่อนว่าจะแปลจากภาษา
ไม่ไม่ไม่พี่อย่าพูดแล้วขุนนะแปล
อุ้ยพี่ผมอังกฤษก็ไม่ค่อยได้
ไม่พูดพูดจีนก็ได้อะตอนนี้ผมก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศปักกิ่งนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็มาทัวร์ที่มหาวิทยาลัยนะเอาแปลดิ
今天
<laughs> ไม่ใช่ไม่ก็คือแปลตามที่พี่พูดเลยอ่ะเอาคุณลองพูดอ่ะคุณลองพูดอ่ะ
今天我在
ไม่พูดภาษาไทยก็ได้พี่
อ่างั้นผมลองพูดวันนี้ผมได้มาเยี่ยมชมมหาลัย
今今今天我来到了
ภาษาต่างประเทศปักกิ่ง
北北外
ซึ่งเป็นมหาลัยที่มีการสอนภาษาที่เยอะที่สุดในประเทศจีนหนึ่งร้อยหนึ่งภาษาอ่ะ
是一所เออยากมากเลยเนี่ยคือมันต้องแปลพร้อมอะครับทุกคน
ใช่มันยากมากคือสมองเราต้องแบบสลับกันแบบ
เออใช่ใช่
มันต้องแบบ
ก็คือผมเคยฝึกนะแต่ว่ามันยากมากก็คือเหมือนเราพูดไปพร้อมๆกันเลยครับผม
ซึ่งผมจะบอกว่าทำให้คณะการแปลชั้นสูงที่นี่หรือว่า
อืม
Graduate School of Translation and Interpretation ของเปว่ายเป็นอันดับหนึ่งของจีน
อ่า อืม อืม
ซึ่งเด็กส่วนใหญ่ก็จะเป็นล่ามให้กับประเทศจีนใน
อ๋อ โอ
ยู เอ็น นั่นเอง
โอเคโอเคครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราไปเจอกับนักศึกษาจีนเอกไทยกันนะครับผมขอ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 สัมภาษณ์หน่อยนะ
ชื่อนวลนวลแก้วค่ะ
ดวงแก้วใช่ไหมครับ
นวลแก้ว
แล้วทำไมถึงเรียนภาษาไทยครับ
อ่า
สวัสดีครับ
เอ่อชื่อสุธารสค่ะ
จริงค่ะ
<laughs> พูดพูดเก่งมากนะทั้งสองคนเลย
ขอบคุณค่ะเพราะว่าเป็นคนไทย
พวกคุณไม่มีคำศัพท์พอเกี่ยวกับการเมืองและเศรษฐกิจของไทยเราต้องอ่านข่าว
อืม อืม เป็นอะไร
อาสาสมัคร
อ๋อ
ในเอ่อย่ายุนฮุย
อ๋อใช่ค่ะ
อ๋อ
เอเชียนเกมครับ
ฮุส เอเชียนเกมอ๋ออันนี้เล่าเล่าให้ฟังหน่อยครับเป็นไงบ้าง
เออ
Can you introduce yourself?
โอ้天呐！
Introduce yourself.
Yeah.
Studying in Beijing Foreign Studies University. I study Thai, listening Thai, writing Thai, reading Thai.
Okay.
Thai อะไรคะ不是。
Were your parents uh, super proud and happy that you can get into 北外ตอนนี้โสดไหมครับ